5 เคล็ดลับเลือกหุ้น PE ต่ำให้ปัง เนื้อหาวันนี้เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่หลายคนเคยเจอเป็นเรื่องที่พลาดกันอย่างง่ายๆนั่นคือการติดกับดักหุ้น PE ต่ำหรือว่า value trap นั่นเอง เคล็ดลับแรกครับ คือเราต้องทำความเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่า total return ผลตอบแทนที่เราได้จากการลงทุน เราไม่ได้คิดจาก earning yield อย่างเดียว แต่ยังมีสิ่งที่เรียกว่า dividend yield ด้วยนั่นเอง earning yield บวก dividend yield สิ่งนี้เราเรียกว่า total return เราจะบอกว่า PE คืออัตราส่วนที่บอกเราว่าถ้าลงทุนไปแล้วจะได้คืนทุนภายในกี่ปี สิ่งนั้นเนี่ยเรียกว่า earning yield นั่นเอง หาได้จากสมการนี้ สมมุติว่า PE 15 เท่า earning yield ก็คือส่วนกลับของ PE จะได้ว่า 1 หาร 15 นั่นก็คือ 6.6%และถ้าเป็นกรณีที่ PE 10 เท่า earning yield ก็คือ 1 หาร 10 คือ 10%ตัวอย่างของเราบริษัทนี้เนี่ยนะครับมี PE อยู่ที่ 8.7 เท่า ในขณะเดียวกันเขามี dividend yield อยู่ที่ 6.7%ถ้าเรามาคิด total return มี earning yield อยู่ที่ 11.4% dividend yield อยู่ที่ 6.7% บวกกันแล้วเนี่ยนะครับบริษัทนี้มี total return อยู่ที่ 18%ครับ เคล็ดลับต่อมานั่นก็คือเรื่องของ dividend of safety กูรูระดับโลกเนี่ยนะครับอย่าง Warren Buffett เนี่ยนะครับก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ไว้นั่นก็คือ margin of safety ส่วนเผื่อความปลอดภัย เส้นสีชมพูก็คือ intrinsic value หรือว่า fair value ก็คือมูลค่ายุติธรรม หรือมูลค่าที่แท้จริงของหุ้น โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับราคาหุ้นจะไม่ได้อยู่ใน fair value หรือ intrinsic value จะมีช่วงที่ over value คือแพง อยู่ในช่วงที่ถูก under value นั่นเอง เขามีการแนะนำว่าซื้อหุ้นในจุดที่ under value แล้วก็มี margin of safety หรือส่วนเผื่อความปลอดภัย แต่วันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาแนะนำคุณการใช้ low PE มันควรจะต้องมาควบคู่ high dividend yield หุ้นที่มี low PE ควรจะมีปันผลในระดับที่สูงพอ นั่นจึงจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า dividend of safety เคล็ดลับที่ 3 value trap อ่ะก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นเนาะท่านใดที่เข้ามาดูอยู่ณขณะนี้ แล้วรู้ตัวว่าหน้าตาดีกดไลค์กดแชร์กันมาได้นะ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบริษัทเราเนี่ยมี PE ที่ต่ำตลอด คือส่วนใหญ่จะอยู่ใน PE แบบต่ำ10 เลย ไม่ว่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มของ commodity อสังหา บริษัทรับเหมาก่อสร้าง ถ้าถามว่าเหตุผลเนี่ยคืออะไรคำตอบที่ผมจะให้กับคุณก็คือบริษัทเหล่านี้เนี่ยนะครับมีความไม่แน่นอนของผลประกอบการ นักลงทุนเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะยอมจ่ายในราคาสูงๆ ก็จะถูกเทรดใน PE ที่ต่ำมากมาโดยตลอด เคล็ดลับที่ 4 ก็คือจะต้องเป็น low PE ที่มีความ aggressive top line ผมยกตัวอย่างบริษัทนี้นะครับ เป็นบริษัทที่ได้รับความนิยม PE ของเขาต่ำ10 นะ ต้องบอกว่าบริษัทนี้ PE ต่ำ10 แต่ถ้าเกิดเราไปดูกำไรครับ ในปี 64 152 ล้าน ปี 65 318 ล้าน ปี 66 490 ล้าน ปี 67 ที่ผ่านมามันหมาดเลย 414 ล้าน สังเกตป่ะว่าปี 67 เนี่ยรายได้ 7,200 แต่กำไรเนี่ยลดลงน้อยกว่าปี 66 ผมจะบอกคุณว่าบริษัทนี้มีความเป็น commodity อยู่ประมาณหนึ่งเลย การที่บริษัทเนี้ยไม่ได้เทรดใน PE ที่สูงเนี่ยนะครับ ก็ถูกต้องแล้ว เวลาเราเลือกหุ้นเนี่ยนะครับที่เป็นกลุ่ม low PE แล้วเราอยากจะได้บริษัทที่มีอนาคตหรือมีความน่าสนใจไม่ต้องมาติดสิ่งที่เรียกว่า value trap เนี่ยนะครับ ให้เราหาบริษัทที่ยังอยากโต นี่คือ key เลยนะคำถามคือแล้วดูยังไงบริษัทที่ยังอยากโต ดูจาก top line เนี่ยหรือรายได้เนี่ยเราจะรู้เลยว่าบริษัทไหนเนี่ยยังอยากโตอยู่ ปี 64 เนี่ยบริษัทเนี้ยมีรายได้ 50,000 ล้าน ปี 65 ครับ 95,000 ล้าน ปี 66 ครับ 116,000 ล้าน ปี 67 ครับ 124,000 ล้าน บริษัทนี้ก็คือ Gulf Energy นั่นเอง เมื่อไม่นานมานี้ช่วงหลังโควิดครับก็ไปซื้อ Intouch แล้วก็ได้ Advance มาด้วย เพราะว่า Intouch เขาถือหุ้น Advance แล้วก็ล่าสุดเป็นไงครับ มีข่าวว่าเข้าไปถือหุ้น KBank ใช่ไหมครับ อ่ะทีนี้มาดูบางคนจะบอกว่าเออกัฟไม่เห็นเข้าข่ายเลย เรามาดูบริษัทต่อมา มีรายได้อยู่ที่ 1,362 ล้าน ปี 66 นะครับอยู่ที่ 1,485 ล้าน แล้วก็ปี 67 ครับอยู่ที่ 1,741 ล้าน รายได้ของเขาเนี่ยเพิ่มมาตลอดในช่วง 3 ปี บริษัทแบบนี้เป็นบริษัทที่ยังอยากโต แล้วก็มี low PE ด้วย บริษัทนี้มี PE ต่ำ10 นะครับ และถ้าท่านยังไม่พอใจ ผมหามาให้อีก เป็นบริษัทต่างประเทศบ้าง Miniso Group นั่นเอง ถ้าเรามาดูรายได้ของเขาเนี่ย ปี 2021 เนี่ยนะครับ 10,000 ล้าน 2022 เนี่ย 11,000 ล้าน 2023 เนี่ย 12,000 ล้าน Miniso ก็มีสาขาในหลายประเทศไปที่เรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นเลยว่าบริษัทเหล่านี้จะมีอะไรมันเหมือนกัน คือรายได้หรือ top line เนี่ยนะครับยังคงเติบโตอยู่ แล้วต่อให้ไม่ low PE คือสมมุติว่ามี PE เกิน 20 เท่าเนี่ยก็ยังเป็นบริษัทที่น่าสนใจอยู่ดี เรามาถึงเคล็ดลับที่ 5 ครับ opposite of mass ครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามมวลชน ตอนนี้ผมมีคอร์ส low hope low PE เนาะ เมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับ ผมก็คุยกับนักเรียนในห้องเนาะ วันนี้ผมจะเอาแชทที่ผมคุยกันเมื่อเช้าเนี่ยมาแชร์ให้พวกเราเนี่ยได้ทำความเข้าใจไปพร้อมกัน ผมพูดถึงหุ้นตัวหนึ่งเนาะ บริษัทเนี้ยมีเรื่องน่าสนใจจากอะไรครับ 1. ต้นทุนมีแนวโน้มเป็นขาลง หรือลดลงจากปีที่แล้ว 2เนี่ยนะครับสัดส่วน B2C ประมาณ 40-50%ส่วนที่เหลือเป็น B2B พอต้นทุนเนี่ยเป็นขาลงหรือลดลงมาจากปีที่แล้ว สัดส่วน B2C เนี่ยนะครับครึ่งหนึ่งเลยของเขาเนี่ยทำให้เวลาต้นทุนลดลง เขาไม่ต้องปรับราคาขายลงมา ประเด็นที่ 3 คือค่าไฟเนี่ยลดลงในปีนี้ แล้วก็เงินบาทเนี่ยมีแนวโน้มแข็งค่า เรื่องที่ 4 ก็คือมีการทำ SKU rationalization ก็คือปรับปรุงทางด้าน supply chain ผมบอกว่าด้วยความที่บริษัทเนี้ยมี FC เนี่ยเยอะพอสมควร การที่เราจะหาเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เนี่ยโอกาสตรงเนี้ยน้อย แต่เราสามารถที่จะหาสิ่งที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดได้ไม่ยาก อีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าคนเข้าใจผิดก็คือ ถ้าไปดู net profit margin ของบริษัทเนี้ยอยู่ที่ 5%บางคนบอกว่าเป็นผู้นำในอุตสาหกรรม แต่มี net profit อยู่ที่ 5%เนี่ยเขามองว่ามันไม่เหมาะสม ผมบอกว่าผมคิดว่าบริษัทเนี้ยมีสินค้าเป็น daily product เขามี net profit margin 5%เนี่ยมันก็ไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดี CPALL เนี่ยเป็นผู้นำใช่ไหมครับ คุณลองไปดู net profit margin ของ CPALL ต่ำ10ถูกป่ะ ผมเคยบอกไปแล้วว่าบางอุตสาหกรรมเนี่ยมันเป็น norm ของธุรกิจนั้น ถึงต่อให้คุณเป็นผู้นำเนี่ยนะครับคุณก็สามารถที่จะมี net profit ที่จะต่ำ10%ได้ แล้วการที่มีฐานต่ำเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาได้ เพราะถ้าเกิดเรามองย้อนไปครับเมื่อ 3 ปีก่อนเขามี net profit margin อยู่ที่ 3%ปีถัดมาครับ net profit margin อยู่ที่ 4%ปีล่าสุดนะครับขยับขึ้นมาเป็น 5%การที่มีฐานต่ำเนี่ยสามารถที่จะ ramp up ขึ้นมาได้ มี room ในการเพิ่มขึ้น การที่เราเจอหุ้นที่มีมวลชน มี FC เยอะก็มีข้อดีของมันเนาะข้อมูลก็เข้าถึงง่ายอะไรง่าย มีเพื่อนๆแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันก็ดี การลงทุนในลักษณะหุ้นกลุ่มประเภทนี้เราจะต้องรอให้ตลาดเปิดช่องให้ PE เนี่ยลดลง เปิดช่องให้เกิดสิ่งที่ตลาดหรือนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจผิด เวลาเราลงทุนในหุ้นลักษณะเนี่ยเราต้องรอจังหวะแบบนี้นะครับนี่ก็คือจบลงแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดยังไม่ได้ฟังไลฟ์เมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะเรามีการถอดบทสัมภาษณ์ของนักลงทุนที่มีพอร์ตพันล้านแล้วใช้หลักการลงทุนเนี่ยก็คือใช้ low PE เป็นหลักเราต้องบอกว่าสนุกมากหลายคนเนี่ยชอบมาก แล้วก็ติดต่อมาถามนะว่า guest เป็นใครนะผมก็ไม่สามารถที่จะบอกไปตรงๆได้นะว่าเป็นใครนะใครยังไม่ได้ฟังเนาะไปย้อนฟังได้